สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดต การก่อสร้างบ้านทรงปันหยานะครับ อยู่บนเนื้อที่ประมาณนะครับ เฉพาะบริเวณบ้านนะครับ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตารางเมตรนะครับไอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงบันไดนะครับ บันไดขึ้น บันไดเราก็จะมีอยู่ห้าขั้นนะครับห้าขั้น นี่ก็จะเป็นบ้านทรงปันหยานะครับ บ้านทรงปันหยา ออกแบบโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงาน ผมก็เคยอัปเดตไปหลายครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่การ ตั้งเสาเอกเสาโทนะครับ ตั้งเสาเอกเสาโท ไปพาไปดูด้านบนนะครับ ด้านบน เนื้อที่ ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตารางเมตรนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตารางเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวถอยลงมานิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็น ท่านสังเกตไหมครับ มันจะมีการก่ออิฐบล็อกนะครับ ก่ออิฐบล็อก ทำเป็น บ้าน ลักษณะบ้านเดี่ยวนะครับ ลักษณะบ้านเดี่ยวนะครับ มีการก่ออิฐขึ้น เป็นชั้นลอยนะครับ แล้วก็นำดินเข้าไป เราเทคาน เทคานเทพื้นเรียบร้อยนะครับ เทคานเทพื้นเรียบร้อย วันนี้ช่างหยุดงานนะครับ เพราะว่า ฝนตกครับ ฝนตก ฝนตก สำหรับด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำของเราจะมีสองห้องนะครับ มีห้องน้ำ ตอนนี้ก็ช่างเขาก็เริ่มที่จะ วาง ระบบ ท่อนะครับ วางท่อ สำหรับที่จะทำเป็น สำหรับทางเดินน้ำนะครับ ทางเดินน้ำนะครับ บริเวณทั่วไปก็ หันหน้าเข้าหาตัวบ้านนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ วันนี้ก็ ฝนตกครับ ช่างก็เลยต้องหยุดงาน หยุดงาน ตัวนี้เรา ก็รอนะครับ รอที่จะทำเสาขึ้นไปนะครับ รอ รอที่จะ เทเสาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เทเสาเป็นเสา เป็นเสาปูนนะครับ เสาปูน เป็นเสาปูน เสาต่อจาก ฐานด้านล่างนะครับ ด้านล่างเราก็เท footing เพื่อความแน่นหนานะครับ เพื่อความแน่นหนา เจ้าของบ้าน ก็อยู่แบบสบายใจนะครับ อยู่แบบสบายใจ ตัวนี้ก็จะเป็นเสา ตัวนี้น่าจะเป็นเสาอะไร เสาเอกนะครับ ตัวนี้เสาเอกยังมีร่องรอย ของวัฒนธรรม ขนบประเพณีไทยๆนะครับ ก็ยังจะมีพวกไทรพวก ใบคูณนะครับ เป็นที่ เชื่อถือกันมานานนะครับ เสาเอกเสาโทนะครับ ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นเสาโทนะครับ ก็จะมีรอกสำหรับใส่อ่าเขาเรียกอะไร เรียกฝ้ายครับ ปั่นปั่นฝ้ายเนาะสำหรับปั่นฝ้ายนะครับ สำหรับปั่นฝ้าย ก็ใช้เวลานานครับ หลังนี้ก็ไม่ต่ำกว่าห้าเดือนหกเดือนนะครับ ไม่ต่ำกว่าห้าเดือนหกเดือน กว่าจะ เสร็จสิ้นนะครับ ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แล้วก็ยิ่งเข้าหน้าฝนการทำงานของช่างก็ ไม่ได้ประติดประต่อกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ประติดประต่อกันเท่าไหร่ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สาธุ สาธุ บ๊ายบายครับ